สวัสดีครับ
มื่อนี้รับบทเป็นแม่หมา
อุ้ย
แม่หมา
อ้วน นั่งกำลังอันจะดื้อเด้นั่งอันกำลังสนิทเด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยังสวัสดีครับได้ยัง
ฮะ โอ้ยเฮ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 ้ย
มาวันนี้มันเหลืองคนงาน
หนูชื่อเด็กชายอะไรครับ
สวัสดีครับ
เด็กชายอะไรครับ
ชายโชคดีครับ
หนูรู้ตัวไหมว่าหนูอ้วนมากเลย
มันปวดตาเลย
โอ้
อ้วนอ้วนมากเลย
อ้วน
ต้องไปเจออีบักนึงนั่น
ไม่กัด ไม่กัดนะ
ซ้ำนี่ละ
อืม
บักนะซ้ำนี่เลย
หนูจะมาเป็นบ่าวซำน้อยสารคามเหรอครับ หนูจะมาเป็นบ่าวนนทแบงใช่ไหมครับ
คันทานบ่มีคนเลี้ยงก็ให้แม่แน่นเลี้ยงแหล้ว
บีบคอ <laughs> ขั้นเขียว
เอาไปน้ำอันมันที่มีกระเป๋า
อย่าว่าให้ฉันเลี้ยงทอด
แม่ที่แรกแม่ใส่กระเป๋าใบนั้นละมา
แต่ฉันเลี้ยงตัวเองกับบอกกลุ่มอยู่เดี๋ยวนี้
เอา
มันได้ขาด
ตะกี้ซ้ำนี่เขาเอาไปล้ำน้ำเด้
<laughs> อืม
บัดนี้แม่มันนี่ ตอนตะกี้เป็นหมาตัวแรกเอาไปเลี้ยงบัดนี้
อือฮึ ก่อน
คันเฮาบอกว่าเฮาสิขึ้นเวทีนั่งท่าอยู่นี่เด้อ
อืม
แม่ไปอั่นขึ้นเวทีก่อนก็นั่งนั่งท่าบ่ดื้อคือเป็นหมาที่แบบคือรู้จักความ
ฟังบ่ เออ อย่า เฮ้เฮ้ เอาทำความรู้จักกัน
บัดนี้น่ะ บัดนี้หน้าฝนนั่น
<laughs> ไปโน่นไปโน่นไปโน่น
วันนี้ บัดนี้หน้าฝนนั่นเรียกตนหมาก็เลยอั่น
อืม
เอาไปกินข้าวเลย
เอาไว้นำแม่ แม่เอาไปกินข้าวไหม
เจ้าเอาไปกินข้าวไป
เอา กินแล้วดี
กินอีกว่าเอามาข่อยอิ่มแล้วไหม
เอาทรายมานั่งแม่ดีแท้ลูก
จะน้อยข่อยยังสิกิน
เออก็หากินพร้อมกันนะจัง
เพื่อน
เอาปลา
ว่า
มาสงบเสงี่ยม
ใช่
บ่อัน
เรียบร้อยดีแท
ใช
ข่อย้กิน่แล้วก็
มันแม่นตัวตนของเจ้าอยู่ตีนี้
อาบน้ำก็ขึ้นรถมาดิ
ใช่
เจ้าไปกินเอากินน้ำเฮาอยู่ติ
ก่อนเพิ่นขั้น
กินตัวนะ
นี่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 
โอ้
เล่นกับพี่ชายเลย
ว่าจะเห็นหนากันได้เนี่ยว่าได้เห็นได้สิ นั่นน่ะ
<laughs> ก่อนเพิ่นกำลังดื้อ
คือนางหนิ่งแถว
มันแต่บอกอ่อนกันรู้จักความหรอไหมเป็นเบ้าไหม
เอาอยู่น้ำกันเด้อเจ้าบัดนี้
สิอยู่แบบนั้นแหละสิอยู่แบบนี้แหละ
อ้วนอ้วน
รู้จักละ
อ้วนอ้วน
มีแต่เพิ่นนี่ดื้อไปกวนเขาเขาว่าหยอกเขาไป้เอาไปย่าน2 โลกว่าละอยู่
โอ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใหญ่แฮะ
บ๊ายบาย ว้า
ทางมันเป็นพวกพี่แนน